ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลสำหรับชาวราศีตุลคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีเมษคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีมิถุน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆนะครับ อยู่ในราศีตุลคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้นี่สมการที่ผมเห็นนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือนสาม มีนาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมด เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวพุธสู่รังสีกับดาวเสาร์เท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า ไป ท่องเที่ยว จากไป โยกย้าย ตรรกะวิทยา ความคิดทางปัญ ความคิดทางปรัชญา การพิเคราะห์ ทำการพิจารณา ความสามารถในการตัดสินใจ ตกลงใจ ความคิดเกี่ยวกับ พัดพราก การเดินทาง การจากไป อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทย ทีนี้ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวอยู่ในราศีตุลนะครับ ที่ค่าองศาที่ สิบห้า องศานะครับ ราศีตุล ยี่สิบเก้า ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลื่อนมานะครับ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เก้าสิบ แปดสิบ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ผมจะอธิบายเรื่องงานโชคดีโอกาสดีๆที่ดีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จุดที่มาสู่ราศีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวเสาร์กับดาวพุธ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint นะครับ คราวนี้เนี่ย เอ่อ สิบห้าองศาราศีตุลยี่สิบเก้าลิบดาเนี่ย ได้รับอิทธิพลของราศีตุลก็คือดาวศุกร์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกได้ว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงิน หรือเรื่องของรายได้หรือเอ่อได้ของบางอย่างที่เราถูกใจแบบนี้ก็ได้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายด้านบวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องความรัก สำหรับคนที่ไม่ต้องการความรักต้องการงานเงินอย่างเดียว เวลาพูดเรื่องความรักคุณก็เปลี่ยนคำว่าความรักเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน ในทางกลับกันบางคนแบบ งานเงินมีเงินเยอะอยู่แล้วไม่เดือดร้อน ต้องการความรักเวลาพูดเรื่องของ งานเงิน คุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรักคุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้น คราวนี้เนี่ยจะเป็น ด้านบวก ที่ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องความรัก คือจุดที่มาสู่ราศีนี้ก็คือ ดาวศุกร์ อันนี้ก็จะมีดาวพุธตรงนี้ก็สามารถสามารถที่จะแปลความหมายว่า ช่วงนั้นคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อ การติดต่อกับคนที่ทำให้คุณถูกใจ เพราะว่าอิทธิพลดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนนี่ก็คือแบบ เหมือนโชคการค้าหรือแบบเป็นคนที่แบบ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าพึงพอใจ และ ถูกใจเราได้เพราะว่าดาวพุธนี้อยู่เรือนตาที่สี่ ซึ่งเรือนตาที่สี่ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ก็คือของที่ถูกใจ และ ดาวเสาร์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีข้อจำกัดเช่น คนที่อายุมากคุณน้อยกว่าคุณรวยคุณจนกว่าคุณ ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่าคนที่คุณไม่ได้คาดคิดว่า จะเป็นคนที่คุณคุยกับเขาแล้วแบบ ทำให้เรามีความรู้สึก เอ่อ มีความสุขใจที่เกิดขึ้น หรืออาจจะแบบเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ความรักที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันแต่ว่า หรือแบบเข้าใจกันแต่ว่า เอ่ออาจจะ เจอกันได้ไม่บ่อยหรืออาจจะแบบ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นคนไทยแต่ว่า มันมีข้อจำกัดบางอย่าง หรือแบบ แต่แต่ก็ทำให้คุณมีความสุขใจอ่ะ เช่น คือประมาณว่าเหมือนแบบไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวง Uranian ช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่อง คุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจ ไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวง Uranian เนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาว เช่น ดาวศุกร์เดินยังไง ฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจร คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหม เขาจะสอนอย่างเงี้ย เขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่า เออ มันเป็น เป็นพื้นฐานปรัชญาดาว คุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย เขาจะสอนดวง Uranian ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์ส คราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ย มันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆ เรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอก อ๋อ โอเค อยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก สามหมื่น จ่ายหมื่นหนึ่ง หมื่นห้า อย่างเงี้ย บางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ย เพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวง Uranian เป็น เขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรก มันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ย เขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาว มันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหม ก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังมาสอนดวง Uranian เนี่ย พอสอนแป๊บเดียว คนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะ แล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะ นิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้ คุณก็มาลงคอร์สสาม ก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่น แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไง แต่คนสอนเขามักจะอ้างว่า อ๋อ มันเป็นพื้นฐานนะ คุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะ มัน มันต้องเรียนแล้วตกผลึก ไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ย บางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิลๆแบบเนี้ย บางคนก็ต้องไปทำงาน ทำ ทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้ อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก แต่งงานกันอยู่ด้วยกัน แต่ว่าได้พูดคุยก็ทำให้มีความสุข ในลักษณะที่ ที่แบบพอกลับมาบ้านแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขา แค่ไปไปมาๆเจอกันบ้าง หรือได้มีโอกาสคุยแบบเนี้ย หรือแบบทำให้ อีกอย่างหนึ่งก็สามารถแปลว่าเรื่องเก่าๆที่ ค้างค้างมานานเนี่ย อาจจะแบบมีการตกลงกันได้ด้วยดี เช่นอาจจะเป็นคนเก่าหรือปัญหาเก่าบางอย่างที่ค้างค้างมานาน มาถึงช่วงนั้นก็อาจจะแบบตกลงกันได้ด้วยดี หรือหาทางออกได้ด้วยดี เพราะว่า Ascendant นี่คือคนรัก แล้วก็มาโยงตรงเนี้ยกับ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรัก ความสุขใจ และจุดเจ้าตาจันทร์ของที่ถูกใจบางอย่าง ที่ ในลักษณะที่มีความกดดันบางอย่างที่หาข้อ หาทางออกได้ นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบวกที่ดี ในเรื่องของความรัก นะที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ย ดาวก็จะมีสองด้านนะผมจะอธิบายด้านลบด้วย แต่ผมจะบอกว่าคุณต้องไปดูจุดเจ้าตาของคุณด้วยว่า เอ่อจุดเจ้าตามันก็คือวันเดือนปีเราเกิด มันจะเป็นจุดที่บอกว่าทำไมมักจะโชคดีเรื่องนี้ทำไม มักจะไม่ค่อยโชคดีเรื่องนี้ ว่าดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบที่ ที่จะบอกเรา แล้วก็เราก็ สามารถที่จะรับรู้ได้ เพราะมันเป็น ดวงดาวของเราจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อยู่เราไปตลอดไป ทีนี้ถ้าเป็น ด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของงานที่แย่ๆ ก็สามารถตีความหมายว่า ไอ้เงินที่คุณจะได้รับเนี่ย เพราะว่าจุดที่มันสู่รังสีคือดาวศุกร์ใช่ป่ะ เงินที่คุณจะได้รับ คุณอาจจะแบบ ได้เงินยังไม่ครบหรือว่าได้แค่ครึ่งเดียวหรือแบบ อาจจะเป็นข้อ ข้อกำหนดที่เรื่องมาก เช่นต้องแก้งาน หรือแบบได้ไม่คุ้มเสีย คือคิดไปคิดมาแล้วแบบ เอ่อคุณต้องระวังระวังเรื่องเอกสารสัญญาว่าดาวพุธ คือ เอายกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณทำงาน คุณ เขาซื้อของคุณสิบชิ้นหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องมัดจำเงินเขาเยอะๆ เช่น เอ่อ มัดจำมาเลยแปดพัน เราก็บอกเขาว่า เกินเจ็ดวันเดี๋ยวให้ปรับวันละพันแต่จริงๆคุณทำสองวันก็เสร็จ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกลัวเขายกเลิกงานอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนแบบ ไปเตรียมของมา สิบชิ้นวันรุ่งขึ้นเขาบอกเขาเอาห้าชิ้นอย่างเงี้ย ห้าพันเพราะว่าหนูมีตังค์แค่นี้อย่างเงี้ย คุณก็จะขาดทุนกำไรมันก็จะไม่คุ้มกับเรา ฉะนั้นเราก็ต้องทำเรื่องเอกสารสัญญาให้ดี คุณจะได้ไม่ไม่เหนื่อยเปล่า หรือบางคนอาจจะแบบ มีงานเข้ามาใช่ไหม งานใหม่ที่คุณต้องไปทำ เอ่อดีกว่างานเก่าแต่คุณยังไปไม่ได้ คุณก็ต้องบอกเขาว่าเอออีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวไปนะ อีกเดือนหนึ่งสิ้นเดือนไป แต่ว่าหนูจะไปดูให้พี่เสาร์อาทิตย์แล้ว ตอนเลิกงานนะ ซึ่งเมื่อเราเอ่อไปดูงานให้เขาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเหมือนแบบไปวางหมากไว้ไม่ให้ใครมาแบบ มาทำงานแทนคุณเหมือนไปวางยาไว้ทำให้มันยากๆคุณก็ทำงาน ให้เสร็จทันตามที่เขาบอกแน่นอนคือ คือแบบว่า เหมือนไปกักอะไม่ให้ใครมาทำแทนคุณเนี่ยเออแบบเนี้ยก็ได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาแบบที่ทำงานใหม่เขาใจร้อนอะเอาไป คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่าสมมติเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ หาคนอื่นมาดูอย่างเงี้ย อาจจะได้เงินเดือนถูกกว่าคุณหรือแบบเก่งกว่าคุณอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะแบบอดได้ได้งานอย่างนั้น อันนี้คือยกตัวอย่าง คือผลประโยชน์ของเราเราต้อง ต้องระวังรักษาเพราะว่า เพราะว่าพุธเสาร์นี่ก็เหมือนแบบการติดต่อที่ถูกจำกัด ถ้าเป็นด้านลบ อันเนี้ยแล้วก็ Ascendant นี่คือ งานที่คุณจะได้เนี่ย มันก็อาจจะต้องเหนื่อยเพราะว่าติดกับดาวอังคารแล้วก็มีดาวเสาร์ด้วย แล้วก็ดาวที่แอมเมตอสก็คือ สิ่งที่ทำให้คุณกดดันในสิ่งที่คุณจะได้ของที่ถูกใจจุดเจ้าตัดจัน อันนี้คุณก็ต้องแบบ เหมือนแบบเหมือนเราต้อง เรียกว่ารักษาผลประโยชน์ของเราอ่ะไม่ให้ใครแบบ แบบมาทำแทนเราแบบ โอกาสดีๆมันก็จะแบบหลุดลอยไปแบบนี้ ซึ่งซึ่งเราสามารถแบบวางแผนได้ นะแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าดาวอาทิตย์ เอ่ออพอลลอนเนี่ยก็คือเรื่องความสำเร็จ โชคการค้าวิทยาการอยู่ใกล้กับดาวพุธแต่คุณก็ต้อง ระวังเพราะว่าอิทธิพลดาวเสาร์ก็คือด้านลบก็คือ แบบคำพูดที่ถูกบิดพลิ้วหรือว่าแบบ เอ่อหรือคุณอาจจะโดนแบบ เอ่อโยกย้ายไปทำงานที่คุณรู้สึกมันแย่ๆอะไรประมาณนี้ คุณก็ต้อง เอ่อระวังให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของเงิน เพราะว่าดาวศุกร์ตรงนี้ก็สามารถแปลว่าเรื่องของเงิน คุณก็ คือเหมือนทำงานแล้วได้ได้ตังค์ไม่ครบอ่ะ คือแบบโดนเอาเปรียบอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเขียนสัญญาให้ดีอันนี้ผมก็เลยมาเตือน นะ อันนี้ถ้าเป็น ด้านลบด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องความรักที่แย่ๆ ก็สามารถแปลว่า เอ่อ ความรักที่คุณจะได้เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อที่ ยกเลิกหรือว่าโดนบอกเลิกหรือแบบ การติดต่อช่วงนั้นอาจจะมีปัญหา เช่น ไลน์ไปเขาไม่ตอบเลยเขาไม่อ่านอย่างเงี้ย หรือเอ่อนัดกันแล้วก็อาจจะไม่มา หรือก็อาจจะติดงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะแบบไม่ต้องไปโวยวายหรือนิ่งๆ ไม่ต้องไปบอกเลิกไม่ต้องไปฉุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า บางครั้งเราอาจจะรู้ว่าเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ติดงานจริงหรอกแต่ว่าอาจจะแบบมีเรื่องอื่นที่แบบแตกแถวไป เอ่อไปคุยคนอื่นหรือแบบ ไม่สนใจเราหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกตกใจหรืออาจจะมีเรื่อง บางอย่างที่ทำให้คุณตกใจ โดยที่ว่า เอ่อเรารู้สึกว่า มัน มันเป็นการติดต่อที่ยากลำบากบางอย่าง ที่ที่เกิดขึ้นกับ เอ่อ เรากับเขาหรือความสัมพันธ์ที่ มีความรู้สึกถูกบางอย่างที่กดดัน ดาวทิพย์แอเมตอส นะกดดันกับ อารมณ์หรือว่าของที่ถูกใจ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อคุณก็ต้อง เฉยๆนิ่งๆเออแบบ ไม่ต้องไปแบบ เออ โวยวายหรืออะไร คือสถานการณ์ช่วงนั้นเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณก็เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวดาวที่มันแย่ๆ มันก็จะผ่านไป นะสามวันเจ็ดวัน เดี๋ยวมันก็จะมีโครงสร้างดาวดีๆเข้ามา อันนี้มันก็จะทำให้เราแบบ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แต่ถ้าเราแบบ โอ้ แบบไปบอกเลิกหรือไปพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอาจจะลืมมือถือหรือเขาติดต่อมาก็อาจจะยุ่งงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดเราไปพูดอย่างนั้นเขาเอออยากเลิกก็เลิกอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมั่งมาแบบ มานั่งเสียอกเสียใจเราก็จะแบบ กลายเป็นแบบรู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้งี้ฉันไม่พิมพ์ไปดีกว่าอย่างเงี้ย คือ คือเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่บางคนอาจจะเกิดเรื่องของ เรื่องของงานที่ดีบางคนงานแย่ บางคนความรักดีบางคนความรักแย่ คือ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ใน ราศีตุลเนี่ย เหตุการณ์ที่ผมพูดมันจะเกิดขึ้นแน่นอน นะ อันนี้ก็คือเป็น ด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ